จากวายสู่ดราม่า ปอน พร้อมลุยพิสูจน์ฝีมือ หลังคาใบบัว ครองใจโซเชียล จากวายสู่ดราม่าปอนพลวิทย์พร้อมลุยพิสูจน์ฝีมือ หลังคาใบบัว ครองใจโซเชียล งานดีงานพรีเมียมสุดๆสำหรับหนุ่มหล่อหน้าใสฝีมือไม่ธรรมดา ปอนพลวิทย์นักแสดงสุดฮอตดีกรีสายวายโดนใจมัมหมีทั้งไทยและเทศมีแฟนอินเตอร์มากมายล่าสุดกับการก้าวกระโดดพลิกบทบาทจากซีรีส์วายลงสนามละครดราม่าเต็มตัวปล่อยของรัวๆกับละครดราม่าน้ำดี หลังคาใบบัว ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ผลิตโดยเช้ง 2561 รับบทไฮโซรูปหล่อแม่รวย สุรสิทธิ์ ลูกชายไข่ในหินตัวมัม เจี๊ยบโสภิตนภา ที่หลงเสน่ห์นางเอกรวยเฟก แกรสการกล้าว จนแม่ไม่ปลื้มนับว่าเป็นงานดราม่าสุดหินที่ หนุ่มปอน ต้องพิสูจน์ฝีมืออย่างหัก นัก สำหรับละครหลังคาใบบัวจะไม่เคยมีใครเห็นลุคนี้ของปอนเลย เพราะที่ผ่านมาจะเล่นแต่บทเด็กๆใสๆไว้ที่ไม่ไกลตัวมาก เรื่องนี้ได้เข้าฉากกับพี่เจี๊ยบที่เล่นเป็นแม่ผมพี่เจี๊ยบน่ารักมากสอนการแสดงและช่วยเป็น partner ที่ดีมาก ผมตัดสินใจรับเรื่องนี้ทันทีเมื่อรู้ว่าพี่เจี๊ยบเล่นเป็นแม่ของผมเป็นละครยาวเรื่องแรกของผมเลยดราม่าหนักมากที่ผ่านมาเรารับแต่แนวซีรีส์ การมารับละครเป็นโอกาสที่จะได้รับการเรียนรู้อะไรหลายๆ อย่างเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยาก ด้วยความที่เป็นดราม่าด้วยอารมณ์มันก็จะยากกว่าได้ลองเรียนรู้นับว่าเป็นกำไรชีวิตที่คุ้มค่ามากเราก็พร้อมลุยมากๆกระแสออกมาก็ดีใจมากที่โลกออนไลน์ได้รับกระแสดีขึ้นฟีดและคนแชร์กันเยอะมากๆอยากให้ติดตามกันต่อเนื่องมีอะไรให้ตื่นเต้นอีกเยอะ ติดตามรับชมก้าวใหม่ในการแสดงของหนุ่มหล่ออนาคตไกล ปอนพลวิทย์กับละครดราม่าสะท้อนจิตใจมนุษย์ หลังคาใบบัว ทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์เวลา 21:45 น.หลังจบรายการทุบโต๊ะข่าว ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34